สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสวนนะครับ ที่ตำบลศรีวิชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ฝนกำลังตกปรอยๆ นะครับ หญ้าเพกขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย เหมือนหน่อไม้เลย พาสำรวจตรวจสอบนะครับ พื้นที่ โอ้ ดอกไม้สวยงามมากเลยนะ ดอกเหลืองๆ อะ โอ้ ดินตรงนี้ ดินนุ่มดีมาก ปีหน้าจะเอาไผ่มาลงหน่อย ปีนี้ไม่ทัน ฝนตกปรอยๆ นะครับเนี่ย กางร่มมา กางร่ม ข้างๆ ก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ ก็จะเดินเข้าข้างในก็ฝนลงเม็ด ฝนตกเปียก หญ้าเต็มเลย ไม่รู้ว่าต้นไม้อยู่ตรงไหนบ้างละ หญ้าสวยงามเลย ไม่รู้วัวกินหรือเปล่านะ นี่ ต้นไม้ที่เราอนุรักษ์ไว้ก็โตดีนะครับ ต้นแดง เนี่ย ข้างๆ แนวเขตแดน มันมีต้น มีประดู่ ดูเถาวัลย์นี่รัดเข้าไปในเนื้อไม้เลย โอ้ ดอกอะไรเนี่ย ฮะ สวยงาม ดอกอะไร สวยมากเลย นี่ ดูใกล้ๆ โฟกัส เดี๋ยวมีเวลาจะเอา พอดีมารถโดยสารไม่ได้มีอุปกรณ์มา ไม่มีมีดมาตัดเถาวัลย์ นี่น่าจะเป็น ดอกหอม ว่าอยู่ว่าหอมดอกอะไร ว่ากลิ่นอะไร กลิ่นไอ้นี่นี่เอง นี่ ดอกเนี่ยหอมนะครับ หอมมากเลย หอมแบบ หอมๆ อ่ะ ดอกสวย ดอกสวยมากเลย มันหรือเปล่าไม่รู้ หรือต้นอะไร นะครับ พาสำรวจพื้นที่ ประดู่ นู่นประดู่นะครับ กล้องอาจจะเบลอๆ นิดนึง ฝนลงเม็ดปรอยๆ ก็พยายามที่จะเก็บภาพให้เยอะที่สุดนะครับ ขณะที่รอเจ้าหน้าที่ รอเจ้าหน้าที่ ธ.ก.ส. ข้างในเป็นไงเนาะต้นไม้ เดินสำรวจนะครับผม ดอกกระเจียวหมดแล้ว กระเจียวหายหมดแล้ว นี่ดอกอันนี้สวยมากเลย นี่เถามัน อันนี้มันนะครับเนี่ย นี่มัน นี่ต้นมัน นี่ดอกอันนี้ นำเสนอหน่อย สวยนะครับเนี่ย เผอิญว่าฝนตกมามันก็เลย นี่ดอกนะฮะ ยังไม่บานเนี่ย สวยนะครับ ดอกสีเหลือง อึ๊บ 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 เอา เถามันรัดขาแล้ว นี่มัน โอ้ มันดงมันเลยนี่ นี่นะครับ ดงมันเลยนะครับ นี่ก็อนุรักษ์ไว้นะครับ ต้นยางพวงนะฮะเนี่ย หรือต้นกรุง ต้นกรุง เดี๋ยวก็จะเอาเสามาลง นี่ ตอนนี้กำลังขุดง่ายเลย หน้าแล้งนี่ขุดยาก โอ้ ไผ่ ไผ่ เดี๋ยวต้องไปลุ้นไผ่ว่าไผ่รอดหรือเปล่า ตรงนี้ก็ดอกสวยนะฮะเนี่ย นี่ดอกสวย สวยงาม เก็บภาพ เก็บภาพดอกไม้ ดอกหญ้าในป่า นี่สวยๆ นะฮะ อยากเข้าไปดูอยู่นะ แต่ว่ามันเปียกเนี่ย กล้องก็เบลอๆ โฟกัส มือสั่น ต้นนี้ต้นสมอนะฮะเนี่ย ต้นสมอ ต้นนี้ ต้นสมอ โอ้ย หักแล้ว คนหักหรือเถาวัลย์หักน้อนี่ ต้นไอ้ยางพวง ไอ้เถา ไอ้นี่คุมหมดเลยเนี่ย นั่นแหละ หน้าแล้งถึงจะมาสางออก หอม หอมดอกไม้ ดอกมัน ต้นข้างหน้านี่ก็ต้นตะค้อนะครับ นี่ต้นใหญ่ๆ ต้นตะค้อ หอม หอมดอกไม้ ต้นตะค้อ อ่ะ ตรงนี้เข้าได้แล้ว เดี๋ยวเราจะตัดเข้าตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ นี่ป่ายูคาลิปตัส ป่ายูคาลิปตัส เดี๋ยวไปดูแปลงนา ต้นไม้ก็มาปลูกแซมไว้อยู่นะครับ แต่น่าจะไปไหนหมดไม่รู้ เดี๋ยวเดินสำรวจ อ่ะ ตะเคียน นี่ตะเคียน ตะเคียนยังเหลืออยู่ เสาใต้พุ่มไม้ เป็นยังไงมั่งเนาะ ครับ พาเดินสำรวจ ตรงนี้ก็มีเชื้อเห็ดนะครับ เอาเห็ดมาปล่อย เห็ดขมยูคา ต้นกระเจียวตายหมดแล้ว ไปหมดแล้ว ไม่มีละ นี่ เดี๋ยว ใช่ไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ย ดมดูก่อน ผักกะแยง ผักกะแยงนี่ครับ ผักกะแยงนี่ ผักกะแยง โอ้ นี่ นี่ กำลังออกเลย ผักกะแยง นี่กระเจียว กระเจียวก็มี กระเจียวก็เหลืออยู่ ดอกไม้ป่านี่ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ โฟกัสหน่อย ผักกะแยง นี่ครับ ผักกะแยง เยอะอยู่ โอ้ ดูนา โอ้ เยอะอยู่นะครับเนี่ย ดูนาข้าว นี่กระเจียว กระเจียวก็มีดอกให้เห็นอยู่ โอ้ย ข้าวก็ ข้าวไม่สวยเลย นี่ ไปยังไงดีเนี่ย ต้นไม้ก็ตายไปเยอะ ต้นไม้ก็ตายไปเยอะเหมือนกัน โอ้โห ไม่น่าได้แล้วข้าวเนี่ย นี่ไม่ได้ละ ไม่มีข้าวเลย มีแต่หญ้า ไม่มีข้าวเลย มีแต่หญ้านี่ ไหน ดูมีต้นอะไรรอดมั่ง โอ้ มืดหน่อยนะครับ ต้นอะไรรอดมั่ง ตัวนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์ นี่ต้นอะไร ต้นสะเดา ตรงนี้ แล้วก็ต้นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ปียธร เอ้ย สาธรนะครับ สาธร เอา สะเดา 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 นี่ก็สะเดา โอ้โห ยังไง จะเกี่ยวยังไง เกี่ยวมือหรือเกี่ยวรถ เกี่ยวมือก็ปวดเอวเลยแหละ เกี่ยวรถเขาก็ไม่ลงให้ ไม่คุ้มนะครับ ข้าวไม่มีเลย โอ้ นี่ ทางน้ำ ทางน้ำผ่าน ตัวนี้ต้น นั่น จำชื่อไม่ได้อีก ต้นไอ้มะค่าโมง ตัวนี้น้ำพังหมดแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวขอลุยไปเลย ลุยไปก่อน อึ๊บ นี่ก็มะค่าโมง ตัวนี้รอดแล้วเนี่ย ต้นใหญ่ขนาดนี้รอดแล้ว รอดแล้วนี่ อึ๊บ โอ้โห ไหน ต้นยางนา ต้นยางนา ต้นไอ้จามจุรีก็หายไปไหนหมดตรงนี้ จามจุรี จามจุรีตายแล้ว ตรงนี้จามจุรีหายไปแล้วนะครับ บรรยากาศทุลักทุเลนะครับ เดินกว่าจะเดินมา นี่หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอล เดี๋ยวพาชมบรรยากาศสักหน่อยนะ แล้วก็จะพาไปชมไผ่ โอ้ ต้นยูคาที่เหลือรอด ฝนตกนะครับ วันนี้ลุยมา ก่อนจบคลิปนี้ขอดูดอกไม้หน่อย ดอกไม้ป่าสวยๆ มะฮอกกานี โอ้ มะฮอกกานีก็รอดอยู่ นี่ มะฮอกกานี หลายต้นอยู่ บรรยากาศมืดๆ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมไผ่กันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ